ตั้งแต่เป็นมะเร็งแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองมาหนึ่งปีสามเดือน เพื่อนๆหลายๆคนอาจคิดว่าผมพักผ่อนอยู่ แต่ร่างจริงคือทำงานหนักอยู่ครับ ดูเคส TMS วันละ สามสิบถึงสี่สิบ เคส ทำงาน แปดโมงถึงสามทุ่ม รวมทั้งงานบรรยายการกระตุ้นคลื่นแม่เหล็ก TMS งานสอนรับปรึกษาเคสทั้งคุณหมอเฉพาะทางและน้องๆกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดเกี่ยวกับ TMS คนไข้เด็กพัฒนาการช้า ออทิสติก อัมพาต ซึมเศร้า ตั้งแต่เป็นมะเร็งมาหนึ่งปีสามเดือน ก็ยังไม่เคยหยุดเรียนและพัฒนาองค์ความรู้ เพราะคนไข้เขาทุกข์มากกว่าเราเยอะ แต่ตอนนี้ร่างกายน้ำหนักลดลงเยอะ คงต้องแบ่งงานให้คุณหมอท่านอื่นๆและทีมที่ฝึกมากับมือช่วยมากขึ้น ต้องขอโทษที่ตอบงานเด่นๆช้าลง จริงๆอยากรับทุกการแต่สังขารไม่เอื้ออำนวยครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อาจารย์ทุกท่านที่เมตตา ช่วยเหลือแนะนำในทุกๆเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการบริหารคน บริหารองค์กรเล็กๆ เรื่องการประชาสัมพันธ์ ซึ่งผมไม่ถนัดเลย เรื่องใช้ เอ ไอ ช่วยทำเสียงผมหลังผ่าตัดที่อาจจะไม่มีเสียงก็ได้ ขอบคุณคนไข้และเพื่อนๆทุกคนที่ส่งวิตามิน โปรตีน อาหารเสริม ผักผลไม้ออร์แกนิก มาให้เสมอๆ ทุกๆกำลังใจทุกๆความช่วยเหลือที่ได้มา ผมจะเอากลับไปพัฒนาองค์ความรู้ และช่วยคนไข้ต่อไปนะครับ นายแพทย์สมรสพงษ์ละไม